สวัสดีค่ะ นี่ช่องป้าวรรณแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ มื้อนี้ป้าวรรณก็กำลังเดินทางออกไปนาค่ะ ไปบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ในหมู่บ้านป้าวรรณ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่บ่ได้กลางบ้านเด้อค่ะ นี่รอบนอกค่ะ เรือนแบบโบราณก็ยังมีอยู่ค่ะ ฝั่งหนองคูค่ะ อืม ภาพมันอยากสั่นแหน่เด้อค่ะ แต่ก็ดีกว่าโลกหมุนป้าวรรณอยู่ดอก ป้าวรรณนั่งรถถ่าย บรรยากาศตอนเช้าข้าวเขียว ก็บ่เช้าแรงดอกค่ะ แดดออกแล้ว ฟ้าแจ้งจางปาง ป้านางออกไปก่อน มื้อนี้ให้ป้านางย่างก่อน ป้าวรรณย่างนำก้น บรรยากาศทางหมู่บ้านป้าวรรณงามบ่ค่ะ เป็นตาอยู่บ่ ถึงบ้านอีหลาแล้ว ค่ะ ป้าวรรณขึ้นมาถึง ดาดฟ้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ป้าวรรณยังบ่ทันเคยขึ้นมาเลยตั้งแต่เฮ็ดแล้ว ป้าวรรณขึ้นตั้งแต่บ่ทันมีกรงรอบ เทื่อหนึ่ง มื้อนี้ป้าวรรณเลยขึ้นมา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่มันก็แดดแรงแล้ว มันสิเหลื่อมตา ช่องป้าวรรณเป็นช่องโลกหมุนแม่นบ่ค่ะ มีแต่คนว่า ช่องโลกหมุนมาอีกแล้ว เขาว่าเป็นช่องใบ้ช่องเกิกเว้าบ่เป็น เอาแต่ภาพบรรยายเอา ป้าวรรณพวมหัดเฮ็ด ถ้าป้าวรรณเฮ็ดโดนๆผัดสิเบื่อป้าวรรณเว้าอีก F เอฟ ซี สิบอกว่าป้าวรรณเว้าเก่งโพดอีก ป้าวรรณยัง ยังยังหัดใหม่คือเด็กน้อยเรียนหนังสือใหม่ล่ะค่ะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไปก่อนเนาะค่ะ ป้านางว่า โอ้ยบ่ทรง ป้านางป้านางแกล้งป้าวรรณว่าเว้าบ่ทรง เว้าบ่ม่วน เอ้าป้าวรรณก็เว้าแบบนี้ ผู้ใดเว้าม่วนก็เว้าเอาเด้อ อย่ามาแกล้ง ป้าวรรณเด้อ แกล้งป้าวรรณป้าวรรณบ่เปื่อยได อย่าให้ป้าวรรณแกล้งนำเด้อ ถ้าป้าวรรณแกล้งแล้วเปื่อยโลดได มันแดดแฮงเนาะค่ะ มันสวยค่ะ บ่แม่นป้าวรรณคนตื่นสวยใดป้าวรรณตื่นเช้าอยู่ป้าวรรณเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เรือน ป้าวรรณก็เลยพวมออกมามันเลยสวย กะคลิปนี้กะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง ที่เขามาติดตามเขามาชมป้าวรรณ ในมื้อนี้ ป้าวรรณก็บ่มีคำอิหยังสิไอ้นี่มีแต่คำขอบคุณ ขอให้พี่น้อง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย ทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศและในประเทศ พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ฝากติดตามช่องป้าวรรณแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ทองพูนแบน้อย บ่าวโทนนี่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ